สวัสดีครับ ช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ก็เป็นช่องรับซื้อเหรียญนะครับ เป็นทำช่อง YouTube แล้วก็มีเพจนะครับ เพจรับซื้อเหรียญนะครับ ก็ มาให้ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเหรียญคลิปนี้ก็มาเรื่อยๆนะครับ สบายๆทำคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ มีข้อมูลเหรียญมาอัปเดตด้วยนะครับสำหรับเหรียญ5 บาทนะครับ ผมก็ยังรับซื้ออยู่ แต่ว่าราคารับซื้อของผมเนี่ยก็คือราคารับซื้อเหรียญแล้วสามารถนำไปขายต่อได้นะครับนำไปขายต่อที่ไหน ก็ไปขายต่อให้นักสะสม ขายต่อให้กับ พ่อค้าแม่ค้าหรือว่า ขายต่อในกลุ่มซื้อขายนะครับ คราวนี้มาดูเหรียญที่เพื่อนๆคิดว่าราคาสูงกันดีกว่านะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเรามาดูราคาจริงๆ ราคาอัปเดตกัน เมื่อวานนะครับ วันนี้บันทึกคลิปวันที่ 28 นะครับ ราคาอยู่ ราคาเหรียญเนี่ยประมาณวันที่ 26 27 นะครับ ผมจะให้ดูรายการเหรียญนี้นะครับ เหรียญ5 บาทปีพศ 2540 นะครับ เหรียญ5 ปี 40เหรียญ5 ปี 40 เนี่ยผมทำราคารับซื้อใหม่นะครับ สภาพผ่านการใช้งานผมจะซื้อเหรียญละ 3,000 ถึง 3,500 บางคนก็บอกว่าเขาเล่นกันเป็นหมื่นเป็นแสน ก็ลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีจริงแล้วก็สามารถขายได้เป็นหมื่นเป็นแสนน่ะก็ขายได้เลยนะครับ แต่ว่าราคาจริงๆที่ลงขายนะครับ เหรียญ5 บาทปี 40 สภาพผ่านการใช้งานเนี่ย เหรียญเนี่ยลงขายเมื่อวานเหรียญละ 4,100 นะครับ ราคาปรับลดลงมาเยอะนะครับ อันนี้ผมบันทึกคลิปวันที่ 28 นะครับ อ้างอิงข้อมูลวันที่ 28 สิงหาคมนะครับ มาดูกันนะครับ มาดูข้อมูลนะครับ เพราะว่า บางคนดูคลิปจากหลายที่หลายเพจนะครับ แต่ว่าบางเพจเขาก็ทำราคาเวอร์เกินไป เขาไม่ได้รับซื้อนะครับ เขาไม่รู้หรอกว่าราคาในกลุ่มซื้อขายขายเท่าไหร่นะครับ ส่วนเพจผมช่องผมทำคลิปรับซื้อเหรียญในราคาที่ผมสามารถขายในกลุ่มได้นะครับ เหมือนในกลุ่มขายกัน 4,100 เนี่ยนะครับ ผมก็ต้องซื้ออยู่ประมาณไม่เกิน 3,500 นะครับ เพื่อที่จะไปขายแข่งกับพ่อค้ารายอื่นในกลุ่มนะครับ อันนี้คือข้อมูลจริงๆนะครับ คนที่เข้าใจก็คือเข้าใจอะนะครับ แต่คนที่ไม่รู้เรื่องราคาก็ไม่เข้าใจคิดว่าซื้อถูกนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ10เหรียญ5 บาทปี 40 นะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับ แต่ว่าเป็น 5 บาทปี 40 ผมมีตัวอย่างอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้สภาพอันนี้ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ ที่มีการลงประมูลในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามสภาพเลยนะครับเนี่ย เปิดประมูลนะครับ เริ่มต้นที่ 1 บาทนะครับเนี่ยสภาพนี้นะครับเหรียญ5 บาทปี 40 ก็เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญนี้จบประมูลไปที่ราคา 3,560 บาทนะครับใครที่ไม่เชื่อลองเข้าไปศึกษาข้อมูลในกลุ่มซื้อขายดูนะครับท่านจะได้รู้อะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ใช่ว่า <laughs> ดูคลิปจากนักวิชาการ YouTube อย่างเดียวนะครับนักวิชาการเขาไม่ได้มาซื้อเหรียญของท่านนะครับเขาทำคลิปแล้วก็ให้ข้อมูลตามภาษาเขานะครับแต่ว่าผมเป็นพ่อค้านะครับผมมาทำคลิปรับซื้อเหรียญเพื่อที่จะไปขายนะครับผมจะต้องเช็คราคาเหรียญตลอดนะครับส่วนเรื่อง การขาย คนที่มีเหรียญจริงๆนะครับมีเหรียญจริงๆของแท้ขายที่ไหนก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าที่ที่ท่านขาย ได้ราคาดีที่สุดนะครับคือผมก็มาทำคลิปรับซื้อของผมเรื่อยๆนะครับผมเป็นพ่อค้าผมต้องหาเหรียญนะครับผมก็ซื้อได้ผมก็ซื้อนะครับใครขายได้ผมก็ซื้อนะครับเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่มี FC จากบุรีรัมย์ส่งเหรียญ50 สตางค์ปี30มาขายนะครับอันนั้นก็คือก็โอเคนะครับเขามีเหรียญจริงๆไม่ต้องโทรนะครับถ่ายรูปเหรียญแล้วก็ส่งรูปมาให้ผมดูทางไลน์ประเมินราคาเรียบร้อยพี่เขาก็ส่งมาขายนะครับคลิปตอนแกะกล่องเช็คเหรียญ50 สตางค์ปี30ก็มีให้ดูนะครับอย่างน้อยๆก็ซื้อจริงส่งมาขายได้จริงนะครับไม่ใช่ว่า โม้ไปวันๆนะครับ ก็รายการเหรียญก็ ถ้าเป็นเหรียญที่หาง่ายหน่อยก็จะเป็นพวกเหรียญ1 บาทปี29นะครับช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาวนะครับราคาก็ราคาตลาดราคาที่สามารถซื้อไปขายได้นะครับช่อสั้นก็เริ่มที่500ช่อยาวก็เริ่มที่400นะครับเหรียญ10 บาทก็ประมาณนี้ก็จะเจอบ่อยนะครับเนี่ยปี42ปี41ปี34ปี31นะครับอันนี้ก็คือเป็นเหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับ5 บาทนะครับเนี่ยราคาที่ผมรับซื้อนะครับ5 บาทปี46นะครับผมขายออกช่วงนี้อยู่ที่เหรียญละ350นะครับคนส่วนน้อยจะรู้นะครับส่วนน้อยก็คือคนที่สั่งซื้อเหรียญจากผมนะครับเขาจะรู้ว่าอ๋อขายราคานี้จริงๆนะครับบางเหรียญถ้าได้มาไม่สวยผมก็จะขายออก300นะครับ แล้วก็อันนี้5 บาทปี40อย่างที่ผมบอกนะครับผมรับซื้อตอนนี้เริ่มต้นที่ 3,000 ถึง 3,500 นะครับเพราะว่าราคาในกลุ่มซื้อขายอยู่ที่ 4,000 ต้นๆนะครับอันนี้ก็คือมาอัปเดตให้ฟังนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่ พี่เขาส่งมาขายนะครับเหรียญ50 สตางค์ปี30จากบุรีรัมย์นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ25 สตางค์ก็รับซื้อ2ปีพศนะครับปี42ปี44นะครับข้อมูลก็สามารถ ติดตามได้นะครับทางช่อง YouTube หรือว่าทางเพจก็ได้นะครับอันนี้ก็มาทำคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวมันจะเกิน6นาทีนะครับประมาณนี้ละกันนะครับก็เน้นทำคลิปสั้นๆนะครับนอกจากว่าบางคลิปที่ผมไลฟ์สดก็อาจจะยาวสักหน่อยนะครับก็ลองรับชมดูนะครับพยายามใช้เวลาให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับเนื้อหาแน่นๆข้อมูลจริงๆนะครับแล้วก็รับซื้อจริงนะครับใครที่มีเหรียญต้องการจะขายถ่ายรูปชัดๆส่งมาทางข้อความเพจหรือว่าจะส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับ โอเคนะครับก็มาอัปเดตเหรียญ5 บาทปี40กันนะครับราคาล่าสุดที่ขายเมื่อวานนะครับก็ 4,100 บาท แต่ผมไม่รู้ว่าหลังไมค์เขาลดกันกี่บาทนะครับ ราคาหน้าไมค์ราคาหน้าโพสต์ก็คือ 4,100 บาทนะครับ อาจจะมีการต่อรองกันหลังไมค์ก็ได้นะครับ ไม่รู้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เหรียญ5 บาท ปี 40 4,000 ต้นๆนะครับ